ออกมาอีกก็ได้ ถ้าชนอะ เต็มที่เต็มที่ เออ เออ เออ
ตายแล้ว
โยกเข้าไปเอวอะ เออ ตายเลย
เดี๋ยวนะใครก็สั่งเนี่ยนะ
น้องน้องขยับขึ้นได้แล้วค่ะ
เมื่อวานกินข้าวแล้ว
เดี๋ยวพี่จะไปต่อท้าย
หน้าหนาวเมื่อวาน
เขย่าเขย่ามาก
หนาว
เออเออเออ
แม่ตัว น่าดู แข็งแข็งไว้มือเนี้ย แข็งแข็ง โยกเข้าไป ชายยอมแพ้เด้อ
อาจารย์มีใครเรียกเนี่ย
เล็บขีดตาด้วย
อย่าพูดเลย อายอายเลย เสร็จดีเป็น
แต่จะมีติ๊บให้น้องๆนะเนี่ยนะ
ของหวาน
มีติ๊บนะเนี่ย
เออเออเออ
เนี่ย
เขย่าแรงๆอกเอวเขย่าเข้าไป
หนาวหนาวแล้วยาวเข้าไปเลย
ไก่
ชอบตรงพวง